รดน้ำต้นไม้ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ มาเมืองสวนของปู่เนาะค่ะ ว่า สวยงามบ่ สิกะพาเด็กๆเนาะค่ะ มารดน้ำต้นไม้เนาะค่ะ อันนี้องค์ปู่เนาะ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดครีบหลังขององค์ย่าอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะพาไปเมืองเนาะ ลูกแก้วสวยๆค่ะ สะท้อนแสงบ่ แต่เวลาสะท้อนแสงอะสวยเด้ค่ะ สวยงาม อันนี้องค์ปู่นะคะ อันนี้องค์ย่า องค์ย่าจะเหลือซ้ำนี่ไหมคะ นี่ ซ้ำนี่ก็เสร็จแล้วนี่ ตอนนี้ช่างกำลังทำครีบหลังองค์ย่าเนาะค่ะ อันนี้คือ นี่ องค์ย่าครีบหลังเนาะ ช่างกำลังทำครีบหลังนะคะ อันนี้ครีบหลังนี่ค่ะ นี่ช่างเพิ่นเฮ็ดตัวนี้เนาะค่ะนี่ ทำลายเนาะค่ะ อีกไม่นานค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จเนาะ ช่างก็บ่ค่อยสบายเด้นะคะนี่ บ่ค่อยสบายแต่ก็มาเฮ็ดงานอยู่ มาเก็บครีบหลังให้ปู่เนาะค่ะ สวยงามไหม ถ้าเฮาเบิ่งด้านหลังไปจั่งซี้เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะพาเบิ่ง เดี๋ยวครูพาดู เห็นบ่คะ สวยมากๆเลย นี่ ลูกศิษย์ว่าอั่นแม่ครู เฮาเฮ็ดจั่งใด เฮาสิมีภาพมุมสูง <laughs> ว่าซั่น โอ้ย ก็บ่มีแล้วเนาะค่ะ ภาพมุมสูง <laughs> สิไปหาจั่งใดล่ะ ภาพมุมสูงนี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ สวยๆ ที่แม่ครูยังบ่ทันได้จัดสวนให้มันเสร็จเนาะค่ะ ก็คือเอามาตั้งไว้ก่อน เมื่อก่อนนี่แม่ครูยกไปยกมา โอ้ย ปวดเอว เก็บหลัง นี่ค่ะ หม่องนี้ล่ะ นี่แม่ค่ะ หม่องนี้ก็สิเป็นหนึ่งผืนเนาะ หนู เอาไม้กวาดมากวาดออกนี่ลูก มากวาดออก ไม้กวาดเอ้ย นู่นอีกอันนึงอยู่ไหน วิ่งเงินเยอะ นี่แหละค่ะ มองที่ นั่งขาดเนาะค่ะ นั่งขาด หญ้าเทียมเนาะค่ะมีหม่องนี้ กับหม่องนี้แล้วค่ะนี่ กับหม่องนี้นะคะ อีกไม่นานเราก็ได้บวงสรวงแล้วเนาะค่ะ ถ้าเกิดด้านหน้านี้นะคะด้านหน้าองค์ปู่นี่ถ้าองค์ย่าเสร็จนี่ขันเฮาได้ลื้อนั่งร้านออกนะคะแม่ครูก็จะยื่นปูนออกไปประมาณ2 เมตรแล้วเฮาก็จะเฮ็ด หัวใจองค์พญานาคปู่ดำเนาะค่ะ อันนี้สวนยังบ่ทันได้เก็บออกไปนะคะก็คือยังบ่ทันได้จัดออกไป เพราะว่าให้ตรงนี้มาครบก่อนเนาะค่ะ ให้ญาเทียมมาครบก่อน ค่อยจะ ค่อยจะ จัดเนาะค่ะ มี พี่นะคะเยอะแยะเลยกระต่ายน้อยเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ลงสีค่ะกระต่ายน้อย สร้างเพิ่นปั้นไว้ให้เนาะค่ะแล้วองค์ปู่พญานาคนะคะนาคน้อยนี่ค่ะ กะยังบ่ทันได้นี่เนาะค่ะนาคน้อยอันนี้นะคะจะทำให้บูชานะคะ ก็ยังปั้นบ่ทันได้เสร็จเนาะค่ะเดี๋ยวถ้าปั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ เฮ็ดให้เมืองเนาะค่ะว่า ใครอยากได้รูปจำลองของปู่องค์ดำเนาะค่ะ ก็สามารถบูชาได้เนาะค่ะเดี๋ยวสร้างเพิ่นก็จะเฮ็ดให้เนาะค่ะ ทำสวยๆลูกทำสวยๆ มื้อนี้เนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะลาวพัฒนาแม่ครู วิ่งลูด4เนาะค่ะวิ่งลูด4 4 4 4 0 6 0เนาะค่ะ แล้วก็72 92เนาะค่ะ44 60นะคะ64 72 92ถ้าบ่มักก็บ่เอาก็ได้เนาะค่ะ ก็จะ60นะคะ44 46เนาะค่ะแล้วก็72แค่นี้เลยค่ะแค่นี้เลยถ้าจะตัวรองอีกตัวหนึ่งก็คือ74นะคะสำหรับคนที่จะไปลาวพัฒนาวิ่งลูดที่4เลยนะคะ สำหรับลาวพัฒนาเด้อค่ะ ถ้าชอบเลขเบิ้ลก็88เด้อค่ะ8844นะเลขเบิ้ลอ้าวทำสวยๆลูกจัดสวยๆนะ ให้มันสวยเหมือนตัวเองนะลูกๆ ต่อสายยางมาไปละ หนูทำยังไงมันคือไงแท้ <laughs> หนูกวาดยังไงมันไงแท้ลูก ค่ะสำหรับ ตัวเลขของ ภูมิโบสถ์เนาะค่ะกับบ่ท่านได้ช่วงตั้งแต่เฮาได้19มาแล้วเนาะค่ะภูมิโบสถ์ก็ยังบ่เข้าเนาะค่ะ แม่ครูจะมาขอ ภูมิโบสถ์อยู่เนาะค่ะว่า ให้ลูกแหน่ลูกบ่มีเงินที่จะ มาบวงสรวงเนาะค่ะมาบวงสรวงหรือจะมาจัดงานบวงสรวงนี่จะขอพรเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่า เริ่มต้น ทีเลยเนาะค่ะที่เฮาได้มาสร้างองค์ปู่พญานาคก็ย้อนแม่ครูได้ฝันเห็นภูมิโบสถ์แล้วก็ฝันเห็นปู่องค์ดำปู่ องค์ดำและก็แม่ย่าเนาะค่ะเพิ่นได้ขึ้นมาจาก หนองน้ำคนละฝั่งเนาะค่ะแล้วก็แม่ครูก็จะเห็นว่า มีศาลเนาะค่ะตอนนี้ศาลที่แม่ครูเห็นนั่นก็ได้เกิดขึ้นแล้วเนาะค่ะและองค์ปู่พญานาคแม่ครูก็เห็นแล้วนะคะเห็น เหมือนในความฝันทุกอย่างเนาะค่ะที่ยังบ่ทันได้เห็นก็คือบันไดที่เพิ่นขึ้นมาแต่ว่าก็เห็น ทางที่ขึ้นมาอยู่เนาะแต่ยังบ่เฮาบ่ทันได้เฮ็ดทางเพิ่นขึ้นมาเนาะ ค่ะ สิ่งที่เป็นความฝันนะคะก็เห็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะค่ะ มาช่วยกัน อันนี้องค์ปู่เนาะค่ะองค์ปู่เสร็จแล้ว สวยงามบ่คะ ที่แม่ครูบ่ได้ไปถ่ายด้านหน้าก็เพราะว่ามันสะท้อนแสงเนาะค่ะสะท้อนแสง สวยบ่ เดี๋ยวอีกประมาณมือสองมือเขาก็จะมาปัดขีบของปูเนาะค่ะปัดขีบนั่นก็คือเซ็ตเลยเนาะของปูแล้วก็จะมาปัดฐานปูเนาะค่ะมาปัดฐานปูแต่งฐานปูอีกนิดหน่อยเนาะค่ะแล้วก็ มาแต่ง ลูกแก้วเนาะค่ะมองไว้ลูกแก้วเพราะว่า กลัวว่าลูกแก้วร่วงจังซี่เนาะค่ะเพราะว่ามันบ่มีตัวล็อกตัวหยังจังซี่ เอาไปวางไว้ซื่อๆเนาะค่ะเดี๋ยวเพิ่นจะมาเฮ็ดเป็นเหมือนกับกีบบัวให้นะคะสำหรับลูกแก้วเนาะค่ะนี่แหละค่ะแม่ครูก็จะพยายามนะคะพยายามหา นี่เนาะค่ะ ตอนนี้ พี่ สมหมายนะคะ เอ่ยชื่อถือว่าเนาะ <laughs> พี่สมหมายก็ให้ปัจจัย ส่วนหนึ่งเนาะค่ะส่วนหนึ่งมาซื้อหญ้าเทียมเนาะค่ะเขาก็ต้องรวบรวมเนาะเพราะว่าผืนหนึ่งก็น่าจะตกประมาณ 3,000 กว่าบาทเนาะสำหรับหญ้าเทียม10 เมตรนะคะ10 เมตรหญ้าเทียมนี่ก็แพงอยู่เด้ค่ะบ่แม่นว่าบ่แพง ถ้าจำไม่ผิดที่เราปูอยู่นี้น่าจะประมาณ10,000 กว่านะคะที่เฮาปูอยู่นี่ ค่ะแต่อีกนิดเดียวแม่มาคู่เสียดายแล้วค่ะอีกนิดเดียวสองพื้นนึงก็แล้วแล้ว รดดีๆลูก หนูมาดึงสายช่วยกันเร็วอีกคนนึงดึงไอ้นี่มา น้องก็ดึงไปทางโน้น ระวังโดนไอ้ไฟน่ะนะหนูไปเอาไฟออกก่อน น่ะ
เอาปลั๊กไฟออก เออนั่นน่ะไฟนั่นแหละ
ปุ่นปลั๊กไฟอันนั้นนะ
อุ้ยตื่น
เฮ้ย
ลืมข้าวว่าต้นนี้
อิหยังก่อน
<laughs> มันตื่นแตน
ลืมหดใส่อันนี้มัน ลืมข้าว
แหมหนูก็เดินออกไปไกลแล้วหนูก็
เบิ้ง
รถก็ได้
ขนาดลืมก็ยังไปจ้องเบิ้งไม่ยอมต่อตาเด้อ
เออ
มันไปแล้วจ้า
ฮะ
มันไปแล้วจ้า
ไปและบ่
บ่มีหอดข้างเนาะ
เมียนบ่เนาะ
เออ
<laughs> มันไม่ใช่อยู่ในเหรอจ๊ะ
เอาลองปาดเบิ้งหน่อยแม่บ่เสีย
คน
<laughs>
หนึ่ง สองต้น
ต้น
หนุ่ยทำมันตอนน้ำใบหนานี่ตานี่สิบวมทันทีก่อนหมูเลย
เออ หนูก็ได้ตาสวยไงตาสองสั้นบ่มากบ่
มันเหลือ มันเหลือสองตัวอยู่เนี่ย
หนูว่ามากกว่าตาสองสั้นน่ะ
โอ้
<laughs> สวยงามปู่นะคะ มื้อนี้ก็มี FC มา3-4 กลุ่มเนาะค่ะที่เขามากราบไหว้ขอพรปู่นะคะ แม่ครูก็เลยได้มาต้อนรับเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเข้ามาแล้วมาขอพร องค์ปู่ขอน้อยเพิ่นก็ได้ไปเนาะค่ะ ผู้ใดชอบรัฐบาลไทยนะคะก็เชิญแวะเวียนเขามาเยี่ยมมาเยียนนะคะมา เที่ยวได้นะคะมาขอพรองค์ปู่องค์ย่าได้นะคะสำหรับ พ่อปู่องค์ดำแม่ย่ามณีจันทร์นะคะอยู่ที่วัดทรงสิริพัฒนาราม สถานที่ตั้งนะคะอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายตำบลบ้านโพนะคะบ้านคำปะกังคำแสนสุขคำหลุงเรื่องเนี่ยแหละค่ะ ห่างจากคำชะโนดมาประมาณ25โลนะคะตั้ง GPS มาเลยค่ะ วัดทรงสิริพัฒนารามนะคะ สอบถามได้มาฮอดบ้านคำปะกังก็สอบถามได้นะว่าวัดทรงสิริพัฒนารามอยู่ที่ไหนนะคะอยู่ตรงไหน ทางชาวบ้านเพิ่นก็จะบอกมา บอกเส้นทางให้ได้นะคะ ค่ะคลิปนี้แม่ครูจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ บรรยากาศตอนเย็นเนาะค่ะพาเด็กๆมารดน้ำต้นไม้นะคะมารดน้ำต้นไม้มื้อเช้ากับฝันดีดีค่ะ นี่ ร้านนี้แม่คะเสียดายนี่อีกนิดเดียวนี่ จะสะสมไว้นะคะ พี่สมหมายครบแล้วก็จะไปซื้อมาใส่ให้มันครบนะคะ ขอบคุณพี่มากๆนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับพี่สมหมายนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อค่ะ ให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อพี่สมหมายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางแม่ครูและปู่ดำค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปเลย